สวัสดีครับ มื้อนี้ทางช่องสิพามาชม ถนนสายธรรมชาติเด้อครับ ถนนสายน้ำหนาวนะครับ ทางที่ไปสะพานห้วยตองเด้อครับ เป็นเขตระหว่างเชื่อมต่อระหว่างภาคอีสานกับภาคเหนือนะครับ ระหว่างจังหวัดชัยภูมินะครับ กับจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ มื้อนี้สิพามาชมบรรยากาศดีๆ นะครับ หมอกนำข้างทางเด้อครับ มื้อนี้ก็ฝนตกนะครับ ก็พอดีทางช่องก็ขี่รถผ่านไปพอดีเนาะครับ ก็เลยเก็บภาพมาฝาก FC นะครับ ก่อนที่ถึงห้วยตองนะครับ บอกเลยว่าบรรยากาศสวยงามมากๆ นะครับ บรรยากาศฟ้าหลังฝนนะครับ นะครับ ก็พอดีมายามใดก็งามยามนั้นนะครับ ทางนี้ครับ ถ่ายสิถ่ายตลอดเนี่ย รถทุกคันใช้เกียร์ต่ำนะครับ เราต้องระมัดระวังนะครับ ในการเดินทางนะครับ ทางช่องก็บ่ได้ประมาทในการถ่ายทำนะครับ ถือว่าบ่ได้เนี่ยครับ เพิ่นสิเตือนตลอดทางนะครับ ใช้เกียร์ต่ำนะครับ เพราะว่าทางเส้นนี้ก็เคยแนะนำว่า ถ้าใช้ทางเส้นนี้ก็ต้องใช้ตอนกลางวันนะครับ ถ้าตอนกลางคืนนะครับ ทางเส้นนี้ก็รู้สึกว่าอยากเปลี่ยวเด้อครับ เพราะว่าก็สิมีเป็นป่านะครับ ทั้งสองข้างทางเพิ่นก็สิเตือนมาตลอดนะครับ ว่ามีช้างป่าข้ามถนนนะครับ มีสัตว์ป่าข้ามถนนนะครับ เพิ่นก็สิเตือนมาตลอดนะครับ แต่ว่าทางช่องอะรอให้แจ้งก่อนนะครับ ก็เลยภาพอาจสิยึกยักยึกยักหน่อยหนึ่งเด้อครับ บางทีก็ถนนหนทางนะครับ <laughs> แต่ว่าทางเส้นนี้นี่ดีมากๆ นะครับ บอกเลยว่าดีมากๆ ครับ เพราะว่าบ่มีแตก บ่ค่อยเห็นสะพาน เห็นทางแตกนะครับ ทางช่องก็ได้เริ่มต้นจากตลาดนะครับ วันนี้เป็นขายกับข้าวขายแนวกินเด้อครับ เป็นตลาดอยู่ซ้ายมือนะครับ เพราะว่าจุดตรงนั้นก็สามารถนั่งชมวิวได้กันนะ ชมวิวทิวทัศน์นะครับ ชมทะเลหมอกนะครับ ถ้าฝนตกก็สิมีทะเลหมอกเด้อครับ เนี่ยครับ ว่าก็มุ่งหน้าสู่สะพานห้วยตองนะครับ ว่าเส้นนี้มาหลาย ขาดท้ายหลายเที่ยแล้วครับ มาเด็กอะ ยามเมืองก็สวยยามนั้นนะครับ มายามใดครับก็ต้องเก็บภาพตลอดนะครับ ถ้าได้ผ่านมาเส้นทางเหนือนะครับ เส้นว่าไงคือจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ เราสามารถไปภูทับเบิกนะครับ ถนนเส้นนี้ครับ สามารถไปเที่ยวภูทับเบิกได้เด้อครับ ถนนเส้นนี้มาจากอำเภอคอนสารนะครับ มาจากอำเภอชุมแพนะครับ มาจากชุมแพนะครับ มาจากจังหวัดชัยภูมินะครับ เฮาก็สิไปเที่ยวภูทับเบิกนะครับ แล้วก็ภูทับเบิก แล้วก็เขาค้อนะครับ แล้วก็เฮาสิสามารถไปเที่ยวผาซ่อนแก้วนะครับ อุทยานผาซ่อนแก้วนะครับ แล้วก็ไปเที่ยวภูทับเบิกนะครับ ชื่อดังนะครับ ระดับประเทศนะครับ เขาเรียกสวรรค์บนดินนะครับ มีแต่หม่องงามๆ นะครับ ถ้าผ่านเส้นนี้ครับ แวะไปครับ มาไปแต่สะพานห้วยตองไปแล้วครับ <laughs> คือทริปนี้ก็ ช่วงนี้ก็สิพาเที่ยวธรรมชาติเด้อครับ พาเที่ยวธรรมชาตินะครับ ชมธรรมชาตินะครับ ว่า ทางช่องก็พอดีผ่านมานะครับก็เห็น ทุกครั้งนะครับต้องถ่ายลงนะครับสะพานมาเส้นนี้นะครับสะพานห้วยตองครับบ่พลาดจักเที่ยนะครับ ก็มีหลายๆท่านก็เพิ่นก็บ่รู้จักว่ามาเส้นใดนะครับบอกเลยว่ามาจากอำเภอคอนสารนะครับมาจาก จังหวัดชัยภูมิมาจากชุมแพนะครับกับชุมแพคอนสารเส้นเดียวกันนะครับ พอง่ายคือเขายิง GPS ใส่อำเภอคอนสารเลยครับแล้วก็ครับ ถ้ามาจากเพชรบูรณ์มาจากพิษณุโลกมาจากด้านซ้ายก็ เขาก็ยิง GPS ใส่อำเภอคอนสารก็สิผ่านเส้นนี้นะครับผ่านเส้นนี้เส้นเดียวเลยนะครับ นะครับ มาบ่ยากนะครับแต่ว่า ถ้าเป็นเวลากลางคืนอาจสิเปลี่ยวหน่อยหนึงนะครับเพราะว่า เพิ่นก็สิเตือนตลอดทางนะครับว่ามีสัตว์ป่าข้ามถนนระวังสัตว์ป่าข้ามถนนนะครับ ระยะทางเส้นนี้ก็สิประมาณ โอ้50โลได้นะครับ50กิโลได้เพราะว่า ทางช่องก็บ่ได้ฮู้จักนะครับบ่เว้าหลายนะบ่หลายเดี๋ยวก็สิพลาดนะครับเพราะว่าก็มาเส้นเดียวแหละครับ เส้นนี้เส้นเดียวนะครับที่ว่าไปน้ำหนาวอำเภอน้ำหนาวเลี้ยวขวาตรงออกจากคอนสารมาบ่แม่นนะครับเลี้ยวขวากันไปก็ เขาต้องตรงมาอย่างเดียวนะครับตรงมาอย่างเดียวนะครับจะมาเจอกับเจ้าหน้าที่ป่าไม้นะครับเขาก็ผ่านมาเลยนะครับ เนี่ยครับทางก็สิขึ้นมอขึ้นโนนขึ้นมอมาบ้างนะครับแล้วก็เขาก็สิ มันก็ติดเตือนตลอดแหละครับมันจะมีป้ายเตือนตลอดเลยนะครับเนี่ยครับ เพราะว่าจะมีป้ายเตือนตลอดเลยครับ รถทุกคันใช้เกียร์ต่ำนะครับนะครับมันติดเตือนมาตลอดนะครับเพราะว่า เอากับบ่ต้องประมาทในการขี่นะครับบ่ต้องประมาทในการ ขับรถนะครับเพราะว่ามันจะมีเตือนตลอดนะครับแล้วก็หนทางก็ ถ้าตรงไหนยากเนี่ยเพิ่นก็เทียบเป็นสี่เลนนะครับนะครับเป็นสองช่องนะครับหม่องขึ้นนะครับ บ่แม่นหนทางที่สวนกันนะครับถ้าหม่องใด เป็นสั้นๆนะครับ เพราะว่าบางที่ก็มีรถบรรทุกแล่นมานะครับ นะครับ อันนี้ก็ขาไปนะครับนะครับ ชมด้วยกันไปเลยนะครับ อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามในทางช่องนะครับเพื่อเป็นกำลังใจคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ก็ เป้าหมายเราคือ สถานที่ท่องเที่ยวหลายๆที่นะครับแต่ว่าต้องผ่านสะพานห้วยตองนะครับถ้าขึ้นภาคเหนือนะครับ ภาคเหนือตอนบนนะครับ จะเป็นภาคเหนือตอนบนนะครับก็ว่าง่ายคือถ้ามาภาคเหนือแล้วครับมาจังหวัดพิษณุโลกจังหวัดเพชรบูรณ์จังหวัด อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยนะครับพอต้องผ่านเส้นนี้นะครับ จังหวัดน่านนะครับพอจะไปเที่ยวเหนือนะครับก็คือเนี่ยครับมาเห็นแล้วนะครับสะพานห้วยตองครับ โอ้ยครับมายามใดก็งามสงสัยเพิ่นเฮ็ดถนนใหม่นะครับนะครับ มายามใดก็บ่พลาดได้เที่ยนะครับอ๋อ ครับสุดยอดเลยนะครับเลยครับมายามใดก็คืองามยามนั้นนะครับ เพราะว่ามาช่วงกับฝนตกพอดีนะครับ นะครับ ครับ มายามใดก็คือสวยตอนนั้นนะ สวยยาม <laughs> มายามใดก็คือสวยยามนั้นนะครับ บอกเลยครับว่าสวยยามนั้นนะครับ มายามใดก็บ่เคยพลาดจักเทื่อนะครับ นะครับ ก็สิได้จอดรถถ่ายก่อนนะครับ แล้วก็ตั้ง ก็สิไปต่อนะครับ ก็สิมีถนนเส้นนี้ไปฮอดทางลงเลยครับ มีอีกนะครับ มีช่วงคลิปต่อไปนะครับ คลิปอาจสิยาวนะครับ นะครับ มาถึงนี่ก็สิได้ขอจบคลิปแล้วเด้อครับ ก็สิเบิ่งจักหน้อยก็สิไปนะครับ บัดนี้ครับ นะครับ ก็สิชะลอระวังรถนะครับ ถ้าเลี้ยวระวังรถ เพราะว่ารถลงโนนเข้ามาเร็วนะครับ ต้องระมัดระวัง เฮาค่อยเลี้ยวนะครับ เพราะว่าบางทีเฮาอาจสิมองบ่เห็นนะครับ ทั้งหน้ากับทั้งหลังคือกันนะครับ สิเป็นโค้งนะครับ ขอจบคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ นะครับ เฮากลับมาชมกันนะครับ เดี๋ยวเบิ่งกันค่อยไปนะครับ นี่นะครับ มาเบิ่งกันนะครับ เบิ่งว่าความสวยงามงามขนาดไหนนะครับ ผู้ใดมาก็ต้องจอดเซลฟี่ทุกคนนะครับ ต้องจอดรถตรงนี้แทบทุกคนแหละครับ ก็บ่ได้ว่าทุกคนนะครับ ก็แทบทุกท่านนะครับ ต้อง ท่านที่บ่เคยเห็นก็ผ่านมาเพิ่นเห็นเพิ่นก็จอดเซลฟี่นะครับ จอดชมก่อนเพิ่นค่อยไปนะครับ นะครับ จบคลิปส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับ